สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้ FarmerBoy พามาปลูกฝรั่งครับ เมื่อวานไปได้พันธุ์ฝรั่งกิมจูมา 12 ต้น ก็ต้นละ 35 ครับ 3 ต้น100ได้มา 12 ต้น เดี๋ยวนี่วันก่อนไถเตรียมไว้ละ วันนี้จะพามาปลูกกันครับ ตอนนี้กำลังเนี่ยครับถึงขั้นตอนเอาขี้อ้อยครับ หรือบางที่เรียกขี้หม้อกองนะครับ จากโรงน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาเนี่ยครับ มาใส่รองพื้นไว้ ใส่ไปเลย ใส่ลงไปเลย จะรอดไหมเนี่ย
คนปลูกอะ
อุ้ย ดินมันร่วนซุยเกิน มันจะขาด ปัญหาคือดินที่มากับมันมันร่วนซุยเกินเนี่ย มันจะอะไรครับผมหลังจากที่ผ่านไป 10 นาที ก็เนี่ยครับ ปลูกเสร็จแล้ว ก็ 12 ต้นครับผม ภารกิจต่อไปก็น่าจะต้องไปปลูกพวกลิ้นจี่พวกเงาะต่อ นี่ครับพาเดินดู ที่ปลูกเสร็จไปก่อน เหลืออีก 3-4 แถวครับ ยังว่างอยู่เดี๋ยวค่อย เปลี่ยนเป็นพวก ฝรั่งหงเปาซื้อฝรั่งพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็ 12 ต้นนี้เป็น กิมจูครับ ค่อยๆปลูกกระจายไปเรื่อยๆปลูก ให้มันได้หลากหลายสายพันธุ์ครับ จะได้มี กินครบทุกสาย พันธุ์ นี่แหละครับ ปลูกง่ายๆครับ ก็ ระบบน้ำคงไม่ต้องครับช่วงนี้ นี่น้ำยังขังอยู่เลย ก็ รอแค่ วัชพืชอะครับ ระวังแค่วัชพืช ก็ทั้งหมด 12 ต้นครับ ซื้อมาในราคา ต้นละ 35 บาท 3 ต้น100ครับ ก็ใช้เงินแค่ 400 ครับ แต่ เดี๋ยวดูตอนได้คืนครับ ได้คืนแบบเหลือเฟือเลย ถ้าใครมีที่ เล็กๆไว้ก็ ซื้อมาปลูกไว้ได้ครับ ก็แค่มีพื้นที่แค่ประมาณ 2x2 ครับ ก็ ปลูกได้แล้วครับ นี่ FarmerBoy ปลูก 4x4 ระหว่างต้น 4x4 ครับ ส้มก็เหมือนกันนะครับ ส้มเขียวหวานก็เหมือนกัน ปลูกระยะ ประมาณ 4ความห่างระหว่างแถวนะ4ครับ แต่ ความกว้าง ความห่างระหว่างแถวก็ประมาณ 5 เมตรครับ 5 เมตรหรือ 6 เมตร 6 เมตร PVC หนึ่งครับ งั้นแสดงว่าเป็น ในแถวอ่ะ 4 ระหว่างแถวอ่ะ 6 ครับ ก็เป็น 4x6 ครับ ก็เลยถือโอกาสเป็น ปลูกแถวเดียวกันเลย เวลาอันนั้นจะได้ง่ายในการตัดหญ้าครับ เป็นระเบียบ ก็เนี่ยครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวค่อยๆมารอชม พัฒนาการของเขากัน ก็เดี๋ยว จะค่อยๆทยอยปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ แชร์ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แชร์สิ่งที่ FarmerBoy ทำ ไปเรื่อยๆครับ ก็ก่อนจากกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว มีวิดีโอทางการเกษตรดีๆ เดี๋ยวมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม เรื่อยๆครับผม ลากันไปครับ สวัสดีครับ